สวัสดีครับ X ครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กันที่เกมเก่าที่เราคิดถึงนะครับ mario 3 เครื่อง Famicom เราจะมาทำสูตร เรือสมบัติกันนะครับเจ้าเต่าสีน้ำตาลที่เดินไปเดินมานะครับ ถือค้อนอยู่ จะกลายเป็นเรือสมบัตินะครับ ก็จะทำที่ด่านหนึ่งเลย วิธีทำก็คือ เขา จะต้องมีความสัมพันธ์กัน3อย่างนะครับ ก็คือเหรียญคะแนน แล้วก็เวลานะครับ เหรียญก็คือ เราจะทำเหรียญให้เป็นเลขเบิ้ลนะครับ 11 22 33 อะไรพวกนี้นะครับ เป็นเลขเบิ้ลนะครับ ส่วนคะแนน ก็จะเอา2ตัวท้ายนะครับ เลขท้าย2ตัว 11 ก็คือ 10 22 ก็คือ 20 33 ก็คือ 30 นะครับ หลักการคือแค่นี้ครับ ส่วนเวลา เราก็จะทำให้เป็นเลขคู่นะครับ อันนี้ผมก็ต้องเป็น 33 นะครับ ทำเหรียญก่อนนะครับ เพราะคะแนนเราเก็บเหรียญแล้วคะแนนจะเปลี่ยนนะครับ เราค่อยมาทำคะแนนตอนนี้เป็น 30 กับ 33 นะครับ เวลาก็ต้องทำให้ได้เลขคู่ 200 ก็จะมานะครับ เรือเหาะ มาแล้วนะครับ เรือ ทีนี้เราก็จะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเรือมีอะไร ด่านนี้ก็ เล่นตามปกตินะครับ มีสูตร ตรงปลายท่อนี้ครับ สูตรทำอัพนะครับ อย่าให้ตกนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ คะแนนก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 8,000 แล้วก็เป็น1อัพ 2อัพ 3อัพ 4อัพ จนกว่า เพื่อนๆจะพอใจนะครับ ว่าจะเอากี่ตัว เห็นไหมครับ แล้วแต่นะครับ หรือว่าจนกว่าเห็ดมันจะไม่ออก แต่เห็ดมันจะออกตลอดนะครับ ว่าเราจะทันไม่ทัน นี่ผมเอาแค่นี้พอนะครับ แล้วตรงนี้ก็ยังมี เห็ดอัพอีกนะครับ อ้าว บินไม่ทัน ตรงนี้ก็ยังมีเห็ดเขียวนะครับ เห็ดเขียว ตรงนี้ก็จะมีใบไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีดาว ดาวม้วนหางสิลูก ครับ เราก็วิ่งไปเลย จากนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็ไล่ไปเลยครับด่าน3ด่านนี้เราจะไปเอาขุยนะครับ ปึ๊บ ให้เต่าเคลียร์ทางให้หน่อยพี่เต่าช่วยหน่อย ตรงนี้ใครตัวเล็กมาก็ไม่ต้องห่วงนะมีตรงนี้ และจะมี ใบไม้อยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ มีใบไม้อยู่ตรงนี้ พาไปดู โจ๊ะนี่ เรียบร้อยครับพาไปดูตายเลย ไม่เป็นไรนะครับ นี่เลยตัวเล็กของจริง ใครมาตัวเล็กก็ไม่เป็นไรนี่ไงฟึบ แล้วก็ให้พี่เต่าเคลียร์ทางให้เหมือนเดิมปึ๊กปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปัก เราก็ไปเอาเห็ดก่อนนะครับ อยากได้เหรียญเอามงซะหน่อย แล้วก็ไปเอาใบไม้นะครับตามที่เราไปเอามาเมื่อกี้ฮึบ ตอนนี้เราไม่พลาดแล้วนะครับปึ๊บ ปึ๊บย้อนกลับมาครับ ย้อนกลับมาโอ้ยเกือบโดนพี่เต่าเกือบโดนพี่เต่าเล่นอีกแล้วอึ๊บ เราก็จะมี ตัวโน้ตซ่อนอยู่นะครับ มาสวรรค์ มาสวรรค์ ถ้าเราไม่ไปเอาใบไม้เราจะ บินไม่ได้นะครับแล้วเราจะไม่ได้เห็ดเขียวนะเห็ดอัพ เก็บเหรียญ100เหรียญนะครับเกมนี้100เหรียญก็จะได้ตัวอัพ1ตัว เรามาเอาคุยกันนะครับ อิฐบล็อกที่มีเต่านะครับ จำไว้ ก้มครับหมอบ เราจะย้ายไปอยู่หลังฉากครับ แล้วเราก็จะได้คุยนะครับ คุยมีประโยชน์ ไปที่ด่าน4นะครับ ด่านนี้สำคัญมากนะครับเก็บเหรียญให้ครบนะครับ แล้วเราจะได้ บ้านเห็ดขาวนะครับบ้านเห็ดขาวก็จะมี ของดีเลยแหละ ของก็คือ ไอเทมลับนะครับของดี แต่ประเด็นคือต้องเก็บเหรียญให้หมด โอ้ยไม่หมดแล้ว ยอมตายนะครับ มาตัวเล็กก็ได้นะครับ เราเก็บเหรียญให้หมดนะครับเราจะได้บ้านเห็ดขาว บ้านเห็ดขาวก็จะมีของลับ อาวุธลับนะครับ โอ้ยอดได้เห็ดเขียว ตรงนี้ต้องรีบหน่อยนะครับ โดดไม่ถึงครับ ตรงนี้มีเห็ดเขียวนะครับ แต่ว่า เราไม่จำเป็นนะครับเราจะเอาแค่ 2 3 4 5 6 7อันนี้ก็เล่นให้ผ่านนะครับ ดูจะได้ดาวไหม ถ้าได้ดาวก็จะเอ้ยอ่ะ อุ้ยโดดไม่ถึงขออีกทีนึง ไม่เอาละ โอ้ยได้ดาวด้วย ก็จะได้5อัพนะครับ ดาวเรียงกัน3ดวง ทีนี้เราก็จะได้บ้านเห็ดขาวนะครับไปดูกันครับว่าเราได้อะไร ก็ได้เป็นพีปีกนะครับ พีปีกก็คล้ายๆกับใบไม้นะครับ พีปีกจะเหมือนใบไม้แต่ว่าดีกว่าใบไม้เยอะนะครับก็คือเราบินได้เลยเราไม่ต้องมีรันเวย์นะครับ เราไม่ต้องมีรันเวย์วิ่งนะครับ เล่นไพ่กันด้วย โอ้เกือบได้นะครับ ด่านนี้ปราสาทเราก็จะไปเอาขุย เราก็จะไปเอาขุยนะครับ ขุยมีไว้ทำไมมีไว้ย้ายด่านนะครับ เพื่อทำให้เรา อันนี้เป็นดอกไม้นะครับ ดอกไม้ตัวส้ม ดอกไม้ตัวส้มเราใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องเป็น ใบไม้นะครับ งานเข้าเลย อันนี้เราต้องยอมตายนะครับ เพื่อเราจะไปเอาขุยนะครับ ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กเราต้องไปเอาใบไม้ นี่ครับ เราก็ขึ้นมาเอาเห็ด ชวบ โอ้โหเกือบนะครับ นี่ได้ใบไม้ครับ ก็มีรันเวย์วิ่ง อึ๊บ เอาบินไปแล้วครับ เต่าผีสิงนะครับ ปกติด่านนี้ก็ ไม่ควรตาย <laughs> ประมาทนะครับ อ่ะตอนนี้เรามาดูเรือเหาะ เอ้ยเรือเหาะของจริง เรือมหาสมบัติ เรือมหาสมบัติของจริง มีเหรียญเต็มไปหมดเลย ถ้าตัวเล็กมานี่ก็จะเก็บเหรียญลำบากนะครับ เพราะว่าจะเก็บได้แถวล่างแถวบนก็จะเก็บไม่ได้ ตัวใหญ่ก็จะเก็บ ได้ทุกแถวนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ดู ดูแถวบนก็กระโดดไม่ขึ้นนะครับ ดูอดเลยแถวบนกระโดดไม่ขึ้น แต่ว่าความลับนะครับ อยู่ที่ช่องนี้ครับ โอ้ยเกือบจะไม่ได้อีกนะครับ อึ๊บ โอ้โห โดนมุมแมลง อ้าว ถึงหรือ ถึงด้วยนะครับ เมื่อกี้นึกว่าจะไม่ถึง เราเลยหยุดนะ ไม่โดด มีคล้ายๆไพ่ลอยนะครับ แล้วก็มีสูตรไพ่ลอยเหมือนกัน ไปดูกันนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ อันนี้ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ อันนี้เป็นดอกไม้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเห็ดนะครับ อันนี้เขาจะให้เราผิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าเราไม่ผิดเราก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ เปิดจับคู่ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเกมจับคู่นะครับ ใช้ความจำนะครับ ครับ ต่อไปก็เป็น นี่นะครับ ผิดนะครับ เขาจะให้เราผิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ผิดครั้งต่อไปเราก็จะไม่ได้ โอ้ ด่านนี้มาตัวเล็กนะครับ มาตัวเล็กเราก็จะ บินไป สวรรค์ไม่ได้นะครับ ความลับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ ไปสวรรค์ได้ แต่ว่าเราบินไม่ได้ ตอนนี้ก็จะเหมือนด่าน3นะครับ ที่เรา มีหางนะครับ แล้วเราก็บินขึ้นไปนี่ตรงนี้เลย บินขึ้นไปเก็บเห็ดเขียวนะครับ เป็น1อัพนะครับ ก็ อดนะครับ ตัวเล็ก ไม่มีอะไร ก็ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวโดดไม่ถึงอีก โดดตึงตึงตึง โดดไม่ถึง ด่าน6นะครับ ด่าน6ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่เพลงดูตื่นเต้นนะครับ ไม่เตะเต่าไปเตะเต่าอีกทีนึง โดดดุยดุย ดุยดุย นี่แน่อัดไปเลย เคลียร์ทางครับ อ้าว อดได้เห็ดเขียวนะครับ ไม่เป็นไรครับ บอกเพื่อนๆไว้ว่ามันมีเห็ดเขียวตรงนั้นนะครับ ข้ามไป ตึ๊ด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  ตรงนี้มี เต่าเจ้าเล่ห์นะครับ ทำให้เราตัวเล็กได้ ก็อันนี้บ้านเห็ดธรรมดาครับเหมือนเดิม ได้ของ แหมของก็ตอนนี้ของเรามีเพียบเลยนะเพราะเราเปิด การ์ดลอยไพ่ลอยนะครับนี่ครับ นี่ มีเยอะ ให้ดูนะครับโชว์ของโชว์ของ นี่ก็ไปช่วยเจ้าหญิงนะครับ เจ้าหญิงหรือเจ้าชายเนี่ย เป็นหมาไปแล้ว ก็ไปกันนะขึ้นเรือเรือเหาะ เพลงก็จะแบบ ตื้อตื้อ เพลงก็จะแบบตื่นเต้นหน่อยครับ แต่เราก็ ตื่นเต้นไหมล่ะ <laughs> ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ ฮึบมอบ เอ้ย เอ้ย ถึงแล้วนะครับ ปับ ปับ ปับจริงๆเราเอา ลูกไฟปาได้นะครับ ก็ได้คาถามาครับ คาถา ช่วย เจ้าหญิงนะครับ ก็ด่านหนึ่งก็ เรียบร้อยอ้อช่วยพระราชาไม่ใช่เจ้าหญิง ลูกน้องเห็ดก็ขอบคุณกันใหญ่นะครับ ทีนี้ก็จะไป อ๋อนี่เจ้าหญิงก็ให้พีปีกมาครับพีปีกนี่สำคัญมาก ก็จะไปด่าน2นะครับ